ชอบนะอะไรใหญ่ๆ
เฮ้ย อย่าวิ่งอย่างนี้น้อง อย่า อย่า เออ หลบทันเลยครับ เออร์นี่ศูนย์เจ็ด
เอาละครับเข้าสู่เกมที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ แล้วเกมนี้ครับ RRQ Athena Thailand ครับซัดกับ Nova ครับ จีนเพื่อนรักนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรตอนต้นเกมเราไปชมกันเลยนะครับ เกมที่ ยี่สิบหก ครับ
ดีแซครับ
อ่ะซีเคจีนคุณผู้ชมฮะเกมที่จบอันดับสามนะ
ใช่ครับผม ฟาร์มที่สามีครับ หรือว่าซามี่นั่นเอง
ผมกำลังมองหานี่อยู่ฮะว่าซีเนียร์มาหรือเปล่า
เหมือนจะมานะ ผมเห็นความว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดสองคน เฮ้ย
แต่เบียร์ก็ยังอยู่นะ
เฮ้ย แต่ว่าเหมือนจะ หรือว่าเป็น จี ไน
คุณหลอนแล้วนี้ฮะ ยังอยู่ครบทุกคนครับ
อ๋อ อยู่ครบหมด
แล้วคิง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 ออกจากคิงออกจากน้ำมาคิงโนวา
ขออภัย คิงอะไร คิงอะไร
ดี ทู อี ดีทูอีไปกิงเอ็นเกียร์ละขาด
คิงอะไรเอาเอ้
น็อกไปหนึ่งครับ ดีทูอี
โอ้โห ภาคแบบเป็นกลางของจริงนะตรงนี้นะผู้ชมครับผม
ต้องครับ
ไม่รอดครับโนวาที่พี่ดิวทายไว้นะเกมนี้
อื
อ่าคุณทายอาคิวลืมไปนะครับ
มอาคิวครับต่อยน้องรักต่อยมันกำหมัดครับกำหมัดไปซัดหน้ากำหมัดไปซัดหน้าแล้วตรงนี้ นี่ครับผมคิงไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห first blood นาทีที่สองเลยครับ ดี ทู อี หรือว่า
ต้องครับ
D นั่นเองครับผม
ขอบคุณมากว่าครับ
ออเดอรี่ครับออเดอร์โอ้โหแต่น้ำไม่ต้องคืออะไรเออจังหวะแต่ละ
เอาจังหวัด คือ ช็อตเดียวไงแล้วน้ำไม่ต้องคือเมื่อกี้ one shot
แล้วน้ำไม่ต้องคือ
ไม่ต้องกินน้ำตาม
เจียบ
นะฮะ
เออนี่คือมีเหตุผลนะ
จริง
นะครับผม
เนี่ยคุณก็มาถามเรื่องเลยนะแล้วเนี่ยไปถึงไหนแล้วตัดภาพมาอาคิวโดนยิงได้ไงไม่รู้ครับพูดถึงเรื่องสารคามโอ
เออนี่หลบ้หลังหินครับผมหินใหญ่ฮะเออนี่ชอบตรงนี้
ชอบนะอะไรใหญ่ๆ
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่างนี้น้องอย่าอย่าเออหลบทันเลยครับเออนี่ศูนย์เจ็ดแม่ไปดูหนังบ่อยครั้งนี้หลบได้
ต้องครับ
โอ้โหไปตะโมกช่วยเพื่อนก่อน
เจ็บบอลเนี่ยผมเจ็บบอลแล้วเอาโอ้ไม่ทันขาดการเพื่อนี่ครับตัวใหญ่ไปหรือเปล่าแล้วโดนจั่วเข้าสโมกมาไข่หรือเจมส์บอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วสุดท้ายซักซี่เก็บเออร์ดี้ออกเกมได้ยังไงผู้ชมมาจังหวะจะเข้าหลัง
โอ้โห ได้หนึ่งคิวในช่วงต้นเกมครับแต่ก็เสียหนึ่งคนในช่วงเวลาหกนาทีเหมือนกันครับ RRQ Athena ครับที่พี่ดิวเจิมไว้ครับตรงนี้
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยอย่าย้ำอย่าย้ำเดี๋ยวกูโดนทัวร์ลงอีก
บี เอส เอ กับ จี ไน ยังอยู่ที่หินเลยครับ
ครับผม
อ่าโอ้โหต้อง
โอ้เงียบกริบ
วิวดูนะพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ต้องครับ อาร์ คิว ฮะ
นี่หน่อยเสนาเดตายครับผมโอ้ยแล้วพาวเวอร์ไดเหลือเชื่อฮะ
ครับผม แล้วพาวเวอร์มาแล้วมันก็เปิดโหมดมาแล้วเปิดดูทีทีทูสต็อปเดินนำมาแล้วเนตเนตง้างง้างจากซินิเตอร์ออกขวาวีด
โอ้โห อย่า
ล้นไปหนึ่งแล้วนี่ครับชิดบ้านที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 
พี่ไม้ โอ้เดินดันจะรักเธออยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับผมดึงดันแล้วตอนนี้แล้วไม่ใช่
ถูตอบสวยๆมันบด
แล้วเดชปาก่อนได้เปรียบทูสต็อปทูสต็อปกับซินิเตอร์ทูสต็อปปาแล้วทีวีด
ไปแตก เอาส่วนแตกเรียบ
ไป
ถูสตอปครับผมหยุดจริงๆ
เราทูสต็อปดันครับต่อยต่อยหน้ามันเข้าไปซัดหน้าเรียบร้อยยิงกล่องด้วย
มาสิครับ Power Aggressive ฮะ
โอ
ไปเล่นกับ้บูโซน เอ วัน บอกผมก็ไม่มีอะไรเสีย
มาสิวะเออ
คุณก็ไม่มีอะไรจะเสีย โอ้โหแบบนี้มัน
นี่ครับ แล้วทักข่าวเศร้าได้ไงว่ามีสองคน
อาร์ คิวเล่นสไตล์เดียวกับ Power ฮะน่าจะคุยกันก่อนเริ่มเกม
จริงครับ แล้วดูแผนนี้ซักซี่ขึ้นสกบแล้วดับบิวทูอีแล้วลิควิดไปด็อกมาติกอีกแล้วครับหัวจะปวดครับ
โอ้โห
อู้มาติกจะใช้หมวกคุ้มเหลือเกินครับวันนี้
แหมในสนามไม่ค่อยคุ้ม
ใช้กระสุนจริงแล้วนี่มาติกบอกเฮ้ยเพื่อน ทำบุญไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่แต่ลิควิดนะ
เออ แม่นจริง
ใช่ฮะ
วัดไม่สู้เลยฮะ
บี ดี อาร์ ครับกระจายกันเล่นครับสี่หลังครับสี่คน
ครับผม จริงฮะ
เอาแล้วทัวร์ต่อไปโดนซิกนายน็อกไปครับแจ็คโดนสวนอย่างไอเอาสิครับ
อืม
ศึกสี่สี่ฮะ
ถูกต้องครับแล้วถ้าไอ้แล้วงัดแจ็คพังแล้วมุมนี้ซิกไนบอกเพื่อน
มาสิ มาสิฮะพาวเวอร์บอกว่าหลังชนฝา
โอ้ ถูกต้องไม่ได้เสียตอนนี้นะ
ใช่ครับผม โอ้มาดิฮะยังไงกอไผ่เรียบร้อยกอไผ่น็อกอีกแล้วดันเต้เฮจากกอไผ่แล้วเก็บไปจากเกมไปครับผมไม่ทันระวังฮะกอไผ่
ครับ อืม
แม่ตอนนี้ เอาน้อง เล่นให้สนุก ส่งท้ายไปฮะ global ครั้งนี้น้องชาย ไอไม่ไหวฮะ ไอขับ buggy ทีทีขับมอไซค์เข้ามาชิดกระท่อมนี้ครับผมยังไงทีทีขับไปต่อข้างหน้ามีเอวันเอวันชุบอยู่ทีทีลงขวาน้องขวาไหลไหลไหลไอลงไอลงขวาเพื่อนขวาบอกหน่อยแม่แต่ตัวไปบอกซะเลยวันนี้
แล้วดูซิก ซิกนายซิกนายยังนอนอยู่ซิกนายตรงนี้
โอ้
นายเราจะเริ่มจังหวะขึ้นรถเฮ้ยขึ้นรถไม่โดนสอยหรือเปล่าแล้วจอถอยไปเราขึ้นรถหลอกทีทีวิ่งออกซ้ายมา
ทีทีเขาได้ยินเสียงเดินน้องไป
เราขึ้นมอไซค์ไปอีกหนึ่งคันครับใครอยู่ก็ขอบใจครับไปแล้วสอง
เอ้แต่ผมพูดเลยนะเขาว่าเล่นสามดี
ว่า อืม
นะฮะเพราะว่ากอไผ่จะออกไปสั่ง <laughs> นั่งสั่งแล้วนี่
เออ เอาแล้วลงเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะหน้าเพื่อน
อยู่ดีก็ลงรถไม่อยากขับแล้วครับขี้เกียจ
ผมบอกให้นะทีทีเนี่ยเป็นมีปัญหากับการขับรถมากเลยฮะ
ว่า จริงฮะแล้วสู้เลยครับเราสกีได้
โอ้โห ผมเหลือเชื่อ
ขับขับอยู่ไม่อยากขับไงเว้ยไม่ขับแล้วเว้ยเดินดีกว่า
ตั้งแต่ห้องซ้อมแล้วคุณไปดูดิ
ครับผม
มีปัญหาตลอด
จริง
แม่การบ้านนะต้องให้ขับรถทั่วแมปวันละแปดชั่วโมงฮะ
ห้ามล้มเลยนะ
เออเซรินตรงนี้ยัดมาใส่ โฟร์ เอ็ม ฮาสกิยังน็อกอยู่นะครับขยับมาปู smoke หนึ่งลูกแล้วซานซานให้เพื่อนคานกลับมานี่คือการ smoke ที่ดีนะครับผมแล้วเป็นซินเฮอร์โดนน็อกไปอีกหนึ่งคนจากโจ๊กเกอร์ผมฉีกซ้ายมาเขาเห็นอยู่แล้วครับผมไกลว่า โฟร์ เอ็ม เหลือสองคนที่ยืนอยู่แล้วแกเนี่ยลูกนี้มายังไม่ถึงฮาสกิครับ
รถ สายลาครับจะดันเข้าใส่แล้วด้านซ้ายมีซุกระค้ำอยู่แล้วดูสายลาต้องอ้อมออกขวาจมครับ แล้วคอเข้ามาจากรอก็ใส่เฮ้ยซานซานน็อกโอ้โหยิงข้ามเขามาจมครับ
โอ้โหแล้วลูกนี้
แล้วโดนเนี่ยจากเลฮาซากิหายไปหนึ่ง
ผมบอกเลยว่า ดี เอ จังหวะนี้กำลังจะส่งโนวาขึ้นครองแชมป์นะครับผม
ครับผม
โอละคอบรรจงบรรจงตัวเต็มบรรทัดแม่แต่ว่ามุมมันปิดไปแล้วครับรอ
โอ้โหขับมาสเนนเต็มทันเมื่อกี้แล้วรอขึ้นสะขบแล้วดูครับปาสโมกไล่ปาระเบิดไล่แล้วดูออปชั่นเพื่อนเยอะเกิน
โอ้โหปาระเบิดกล้องฮะ
ทำไมฮะ
กล้องห้วยไล่นี่
ไม่
ซุกครับผมจะมาชุบซานซาน ได้ไหม ได้แล้วซินเฮอร์ไม่ไหวครับโจ๊กเกอร์ได้มาเอาเลยครับเหมือนจะเดินไดเข้ามาจังหวะนี้ครับผมของ ดี เอ ครับผมเดินสี่มายังไงครับเซลิมโซเลนเลแล้วก็ทางด้านของไซรัสครับผมขึ้นมาได้ครับสองคนของ โฟร์ เอ็ม เหมือนจะถอยไป
ครับผม โอ้ตัดภาพมาเลยเลยเดินแรงมาด้านหน้ามีซุกซุกโผล่มาปาดฝาแล้วดูซุกตบหนึ่งซุกปาดโอ้โหไม่ไหวไซรัสแข็งกว่ามุมนี้ไซรัสชุบเพื่อนก่อนด้านข้างครับเซริมเซริมรอจังหวะแล้วซานซานตรงนี้ม็อกโซเลมาคิวฟิครึ่งขออภัยแล้วจั่วข้ามมา
อีกสอง ซานซานเรียบ
จบสิบหกครับ โฟร์เอ
เกมนี้สิบหก
เอ็ม
เกมที่แล้วสิบสี่ โฟร์ เอ็ม บรรจงแล้วฮะตอนนี้ต้องบรรจงอีกสามเกมที่เหลือแล้วไอ้ไปโดนเก็บเลยซิโย
ต้องเน้นแล้วดูด้านล่าง โอ้โหไปโดนซุดครับแล้วดูซุด จบ <laughs> สิบห้า พาวเวอร์ครับ โอ้โห
ไม่เป็นไรครับ
ห้วยไล่เลยนะฮะห้วย
<laughs> โอ้ขึ้นกูสาตรงนี้โอ้จังหวะนี้เฉียบเฉียบฮะ
ครับผม โอ้สายว่าทีมบอทีมกันนะ
อยากใส่ Converse จริงๆนะจังหวะนี้
ครับผมคือไปเดินเล่น
ใช่ครับผมเอาไปเล่นหน่อยฮะตรงนี้เซนาเทซ่าครับผม
นะฮะ อู้แล้วดูครับแค่ไหลมาเจอบ้านสุดบ้านแค่ไหลมาลึกมากนะ
ครับผม
พาวเวอร์ดูจากวงนี้ที่บอกครับ
แม่
โดนสุดยิงเนี่ยแสดงว่าขับตั้งแต่นู่นจนมาถึงบูทแคมป์
ใช่ครับผม
นะฮะมาไกลจริงผู้ชมครับ
เฮ้ย เอาฮะตรงนี้อาร์คิวเทน่าสามคนยัง hold position ได้อยู่ครับใน phase ที่สามครับ
ครับ
ตีเคจิน
<coughs>
จะมาดีหรือเปล่าเกมนี้ต้องลุ้นกันนะอีกสองทีมที่เหลืออยู่จากประเทศไทยของเราครับส่งเข้าประกวด
ครับผม
ทู เค ฉีกมาเล่นครับมุมนี้โอ้โห Gravity Damage ครับจากการตกจากรถเลยครับ เดินมา ผ่านไปแล้วครับสิบห้าทีครับผม
ต้องฮะ
คือครึ่งเกมแล้วนะฮะสิบสี่ทีมาสิบเอ็ดเอาไลท์แล้วเหลือ
ครับผม <coughs>
อะไรฮะไอ้ช็อตยิงรถระเบิดเซรีมออกจากเกมครับ
ครับผมงงเหมือนกัน โอ้ดีเอแล้วเฮ้ยขับมาด้านล่างซีเกตจริงครับมาเล่นข่าวที่ อาร์ คิว อยู่สักครู่นี้นะ
ครับผม
อย่างดีครับไม่มาปะกันตรงนี้ผู้ชมฮะ
ทู เค ครับผม ขึ้น high ground ครับ เปิด vision ให้กับทีมครับแล้วหับ vision ดีดูอีไปโดนคอมาไกลๆแต่ว่าเป็นโอบอยน็อกไปก่อนจากลีออนเอ็กอาร์หลับสเลเยอร์
โอ้ ต้องนะแล้วดูครับด้านหลังมาเอลวูฟดันเข้ามาทางด้านซ้ายแล้วดูมุมนี้โอ้บอยแกจะข้ามฝั่งหรือยังไงแล้วดูหุ้ยลีออน แกดักอยู่ตรงโกดังสามเหนือบูธแคมป์คุณเฟรมผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมพี่ดีท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับอาร์หลับสเลเยอร์ครับล็อกอยู่ครับไม่สามารถมาชุบได้ครับผู้เล่นของนาวีแล้วเก่งโซ่เปิดโปเตโต้ไปแล้วเก็บได้ไม่รอดครับผม
โอ้ เปิด โปรโตนี่โปรโตนี่ครับกลับไปทำเพลงใหม่โอ
แม่คนละโปเตโต้นะ
้ เออ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วดูครับรักแท้ดูแลไม่ได้ตัดภาพมาสปาออฟ
ซีเคจินตอนนี้ผมเขาว่าผมว่าเขามาว่ะเกมนี้
แล้วสปาออฟโผล่มานี่ปล่อยไปก่อนแล้วทางฝั่งดีจูอีไปด็อกลักซี่มีหนึ่งไฟเหมือนกันนะ บี ที อาร์ กับ อาร์ คิว
มาสิเหมือนเดิมเหรอโอ้โหเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยครับผม
ครับผมเหมือนเดิมนะอุ้ยเก่าแล้วนี้
เก่าแล้วแต่แอร์ลูกกับซีเคจินยังไม่จบจังหวะนี้ซูเคพีขวามาคูณสี่ยังไงแล้วมีนาเป็นติดไปเรียบร้อยน็อกไปเถอะไม่ไม่น็อกโอ
นะฮะ แล้ว อืมแล้วโอเค กาดหนึ่งไม่ตายครับโอ้เหนียวเกินครับโอ
้ แม่อย่างนี้อย่าครบนะฮะ
้ ทำไมฮะ
ขี้เหนียว
จ่ายครับจ่ายยากเหลือเกินนะตอนยืมมาง่าย
แม่เดี๋ยวชื่อหมายถึงเลื่อนเนี่ยเหนียวเกินครับผม
โทษที โอ้โห
โอ้โห
ฟันแทงไม่เข้านะ
ใช่ครับผมเพราะว่าพอเขาฟันแทงอะถูกต้องนี่ตับนี้แหละที่ผม
ไม่ไม่เข้าไปไง ถูกต้องครับอุ้ย รออยู่นะดีครับจับมือกันหน่อย
จับจับมือดีก่อน โอ้โห
ก็สปูน่าวิ่งกลับไปหาเพื่อนก่อนฮัสนะตอนนี้ฮะ
ปั๊มเลือดขึ้นมาอยู่นะฮะอาสนัท วันนี้ เฮ้ยโอ้โหตกบาเลยครับไซรัส
อุ้ยนะดูมันด้านล่างแล้วพาราบอยครับอีกแล้วครับเป็นรอบปีสิบเอ็ดได้ผมบอกนะที่ตัดอาร์คิวไม่ใช่ใครนะโนว่าผมพูดเลย
ใช่ครับผมแม่
นะฮะแน่
ตรงนี้
อ่ะจัดไปครับณัฐวุฒิโทษทีหลุดชื่อ
<laughs> คุณพูดชื่อเหรอ
ธรรมดานะฮะจะจะได้รู้ตัวนะครับผมว่าผมมาอ่านอยู่จริง
โอ้เดี๋ยวเชื่อตรงนี้ มา
นะฮะมา
โอ้เกมเงียบไปนานนะฮะ
ครับผมเพราะว่าแบบแชทอยู่หยอกหยอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวคำมูฟอยู่
เลียล่าเลยมุกอ่าเลียล่าเลยตรงนี้
ดันเต้ครับขึ้นไม่ได้ชมฮะแล้วตัดภาพมามุมสูงครับโอ้บอยโอ้ยกล้องขยับไปสองที แล้ววงอุ้ยเข้าบ้านสุดคุณเฟรม
เอ เซเว่น ที่ผมทายไว้เข้า bootcamp แต่สุดบ้านนี้คุณจำได้มาเมื่อวานอ่ะ
บ้านสุดที่งัดโนวา
บ้าน ไม่ที่ดินไม่ดีสุด
อ๋อสุดที่สุดเหรอบ้านสุดน่าน่าเป็นแบบดินเหนียวแหละนะฮะมันแบบมันสร้างอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้ดิกซี่แต่บ้านนี้คือเป็นบ้านที่โนวาต้องจดจำนะในการแข่งขันครั้งนี้
จริง จริงครับคือเดือนสี่แล้วแบบหายหมด
ใครดูไม่ทันพรุ่งนี้เมื่อวานเนี่ยไปย้อนดูได้เลยแผนที่ซานฮอคครับ
ถูกต้อง ครับผมกลับไปดูนะ
ใช่ครับผม
จริงครับ แค่ตัดภาพมามุมนี้ครับยิงกันมุมไกลอยู่แล้วดูซีเคจินต้องข้ามมาคิวต้องข้ามแล้วทางฝั่งตัวอาคิวยังน็อกอยู่หนึ่งเหมือนกันเพราะไปเจอพาราบอยครับแค่ห้อยท้าย
โอ้
บอยที่บอยแสบเอาจริงฮะเลิกคบไหม
ใช่ครับผม
นะฮะ
โปรเซนครับขยับมาก่อนคนแรกของโคนิน่าพาวเวอร์ครับ
ยิง แล้วบอกว่าแล้วตัดมาเลยครับไปน็อกเล็กจากทางฝั่งตัวซีเคตมาเลเซียได้
เอาเลยครับเริ่มยิงกันแล้วนะพี่ดิวในเฟสที่สี่ครับผม
ผู้ละขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน ต้องครับ โอ้โหซานฮอกแมปเล็กๆอย่างนี้ครับห้าสิบคนในเฟสที่สี่สิบแปดทีจริง
เมื่อวานก็เป็น เฟสเข้าเฟสที่สี่เหลือหกสิบสองคน
ต้องฮะ
นี่คือความเดือดครับแล้วเลโดนเปิดหัวจากไอช็อตครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เลยครับโอ้โหนาวีชุบขึ้นมาได้ครับเมคูตรงนี้ ไปกันต่อฮะนาวีไม่เล่นที่เดิมครับผมเพราะว่าวงหนีพวกเขาไปแล้วเป็นไซลาตัดอาเบลี่ได้เหมือนกัน
ครับ แล้ว บอกกับเบลี่ โอ้ดีครับบ้านสุดของจริงฮะ หลักมันไม่ดีเรื่องไงแล้วดู ซิกซี่โอ้แล้วได้นะแล้ววูบลงน้ำครับโอ้นี่ครับหมาป่าลงน้ำซิกซี่เพื่อนขึ้นสโคปซูม
เฮ้ยเอาเห็น timing
ซูมหน่อยเพื่อน
โอ้ timing ไม่ดีนะแอโรวูพจังหวะนี้นาวีดีกว่าครับ
ไปแล้ววูบแล้วโดน บอกว่าโดนตกปลาได้ครับขวาเพื่อนมองหน่อย
สาม
แล้วดูครับมา
โอ้จับคนละตัวเลยครับปลาตัวนี้
ถูกต้องแล้วดูครับเฮ้ยเบลบอยผมจะเห็น
เห็นไหม
ไม่รู้ครับผมถามผมทำไม
ไม่ได้
อ๋อวันนี้ว่าอ๋อโทษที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 
พูดเออพูดพูดเห็นไหม แหมเหลือเชื่อ แต่ว่าแอโรวูมีปัญหาแน่นอนครับแบบนี้
แล้วดูอาจมน้ำยังครับนี่ครับประมาณเคยตื้น
โอ้โหเพลงก็มาเอ้า
แล้วสแวักกินครับเป็นเน็ตน็อกโนว่าจากอาราฟเลเยอร์ได้อาจจะหลับจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องรอดูเหมือนกัน
โอลาดิกซี่ขึ้นมาค้ำบนหัวแล้วครับผมยอดผานี้ถูกเบอร์หน้าเอ้าแล้วมี damage จากน้ำครับผมที่จมไป
ต้องครับแล้วซิกซี่เฮ้ยอ้อมไกลเพื่อนมองหลังนั้นแล้วเจอแวบๆไปด้านซ้ายครับเลฟเลฟเลฟมาพิโอโซ่ครับล็อกซิกนายได้
เอาเลยครับเริ่มเปิดมือกันครับบูโซนบีบมาครึ่งหลอดครับผมในเฟสที่สี่จังหวะนี้ฮะ ไอ เอ เซเว่นรอรับขอบวงเท่านั้นครับผมดันเต้ยังอยู่ได้ครับผมด้านนอกแต่บูโซนบีบมาติดพวกเขาและโดน damage ติดไปยี่สิบสองดันเต้ต้องนอนหลบไปก่อนเลยครับ
ต้องครับแล้วโอ้โหจีแซไปตกเขาจมฮะ
โอ้คาปิตี้ damage น็อกไปเลยครับ
จริงครับ
ยังไงดีฮะอุ้ยแล้วไปเคาะผ่านต้นไม้เหมือนอะไรเรียบร้อย
อุลหายเลย เอ ซี โอเอขอไป เอ วันเอเซเว่นเฉยนะ
เอวันใช่ เอ้ยตรงนี้
เราขึ้นสกอร์มาซิกซี่กับซักซี่โอ้โหสี่ทั้งคู่
โอ้ย เลือดดำครับผมแล้วโจ๊กเกอร์โดนน็อกจากโซเลตไปจังหวะนี้โอบอยเดินดันมาครับผม
โอ้เราดันครับ ดันแรงใส่แล้วด้านหลังครับขึ้นมาฉกแล้วลายเส้นต่อข้าข้ามบ้านลายเส้นขอข้ามมามุมนี้ ผ่าไม่เจอปีแต่หิน
โอ้โหยังไงอ่ะแล้วโมโลทอฟเผารอฮะโอ้โหโมโลทอฟไม่ต้องครับผมแกเนตยัดไปเอาน้อยหนาไปกิน
โอ้ย แล้วมุมนี้ชาลีโดนน็อกมาจากทางฝั่งของตัวโซเลตแล้วคอนโซ่กับแล้วเก่งโซ่ได้เหมือนกันครับแล้วทางฝั่งพาราบอลไปล็อกจีได้คู่นี้อีกแล้วแล้วพอคอนโซ่ไปสามเก่งโซ่ออกเกมครับ
โอ้อันนี้ก็กอนโซ่เก่งโซ่อย่างด้านหนึ่งลักซี่กับดิกซี่ฝั่งนี้จิมมี่กับเบียนี่ไม่ใช่เบียร์สิบเอ็ดขออภัยครับผมน็อกดาวน์ไป
บอกแล้วให้เราความสามารถมาคอนบอลตัวบูดูตายมาแล้วมุมนี้ได้เข้ามาในสโมกครับเซนเซ็กซ่าปาเดชเข้ามาตรงนี้ เพื่อนครับผมนึกว่าทีมตัวอื่นโอ้ตกใจ
โอ้โห เอาละครับชนะน็อกบูโซนไปครับหลังจากอยู่ในน้ำนานเกินไปแล้วพาราบอยเก็บ G Nine ออกจากเกมฮะแอโร่วูพาสนัทโดนเก็บโดยเมคูแล้วคอนมอสไหลบูโซนตายไปครับวงข้างล่างเนี่ยมันแน่นกันจริงๆครับ
ครับ
ตรงนี้สโมกหนาแน่นมากครับผมมองหรือควันไม่แน่ใจกันแล้วเข้ามาชี้แล้วดิลูอีระเบิดสวนทางด้านลุดน็อกดาวน์ไปเหมือนกัน
บู ต่อเราตัดมา D2E ครับไปน็อกลาอูก็เดบเบิลน็อกจาก D2E แล้วเมคูสมองไปน็อกซุปเปอร์อูดาตัดภาพมาวงใหม่เข้าบ้านสุดผู้ชมฮะ
โอ้โหสวย
แล้วจั่วมาสวัสกินไม่มีสกอร์ไว้ไปไหนแล้วจีแซตายวงอีกหนึ่งซีเคจินเข้าไม่ได้
โอ้ถ้า ถ้าสุดได้ไก่เกมนี้นะขึ้นมาเป็นสามทีมเบียดกันแล้วไล่เส้นนะไปเปิดน็อกเมคูได้ลุ้นโดนเก็บโดยพาราบอยครับผมและซักซี่เก็บนาวีมาติกนาวีจบสิบสามมาโอบอยนะฮะเหมือนจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าฮะ
ครับผม นี่ คิวฟิเพิ่งขึ้นนี่ผู้ชมมาแล้วตัดภาพมาพิทยาดันสี่ใส่ด้านล่างเป็นโนว่า
ใช่ฮะ โอ้โห
โอ้โหแล้วดูครับยกแกงแล้วตัดมาลูกล่วงหนึ่งลิควิดลากมาแล้วจิมมี่โอ้โหชุดเดียวจบผู้ชมฮะ
เกมนี้ลิควิดออนไฟครับผมระเบียบสิบเอ็ดนั่นเองครับผมที่ออกจากเกมไปจิมมี่โดนน็อกจากลิควิดเมื่อสักครู่นี้คิวฟีดีเรียบร้อยเลยฮะ
แล้วหมดเลยหรือเปล่าคิวเลื่อนตัวสิบสองครับนี่ฮะ
โอ้ที่พี่ดิวทายไว้ครับเอาคิวนะ
ขอบคุณมากที่ย้ำเตือนตอนนี้ตัดภาพมานี่ครับคอนเลตครับเป็นน็อกโลวาซินมาแล้วมาฟิโอโซ่ครับน็อกโจ๊กเกอร์จากอาราเซเลเยอร์เหมือนกัน
เอาเลยครับเหลือสิบทีมสามสิบเอ็ดเอาไรครับผม บี ที อาร์ เดินลายเดิมเลยครับผมลายเขาด้านล่างของบูทแคมแล้วโซเลตโดนเปิดน็อกไป ทู เค ไหลใต้ทีมซีเกตจีนจบอันดับที่สิบเหลือเก้าทีมครับผมบูทแคมต้องออกมาแล้วเป็นทางด้านลิควิดตัดน็อกออเดอร์ลิควิดอีกแล้วครับผม้โอ้โห
ลิควิดโอ ลิควิดผู้ชมมา
แม่จังหวะนี้ยังไงครับผมคานอยู่ไซรัสออเดอร์ไหลตายไป
จริงแล้วออเดอร์ โอ้เดี๋ยวขายออกบ้านตัดภาพมานานๆสายแล้วมาฟิโอโซ่ครับล็อกชาลีจากอาราเซเลเยอร์มาแล้วมาฟิโอโซ่ล็อกดับเบิลล็อกใส่โจ๊กเกอร์แล้วมุมนี้ลักซี่เป็นล็อกคอนโซ่
โอ้โมพันงานจ่ายแล้วรอไปตัดโนวาได้เหมือนกันจังหวะนี้พีไฟมาโซเลตออกจากเกมไปแอโร่ฮุบจบอันดับที่เก้าครับผมตามไปติดติดของจังหวะนี้แล้วคูณหกสเปย์มาเรียบร้อย
จวดดีออนแล้ววงดูดเรียบเจ็บเหลือเกิน
แม่ โอ้เอเซเว่นที่ผมทายไว้ยังอยู่นะครับผมท่านผู้ชมครับจังหวะนี้
ครับผมเก่งครับ แล้วตัวเข้ามาทะลุประตูผู้ชมครับเพราะประตูมันหายไปแล้ว
โอ้
โอ้ตกใจ
โดนยิงประตูแต่ยูไฮครับผมเฮดช็อตใส่เลฮะ โอ้สวากี้มันต้องคุณคิวฟีดีเลยเกินไปไอช็อตไปเก็บลิควิดโนวาจบอันดับที่เจ็ดมีห้าคิวงานนี้หวานเจี๊ยบซูดเขาละฮะ
ถูกต้องแล้วดูวงมาจั่วเข้าประตูมาสายลัดแล้วโดนเนี่ยมาตัวโยกไปนิดหนึ่งแมททอยครับเก็บเลออกเกนแล้วยังนอนอยู่ไม่เจ็บไม่ขยับยังยิงประตูตรงนี้แล้วแง้มแง้มแง้มแล้ว
แง้มหัว
ตากล้องสับภาพมาล้มเลยตามสูตร
โอ้แม้ถอยไม่ได้คิวนี้ไปนะผู้ชมครับดีเอจบอันดับที่หกครับผมกอนโซ่เมื่อสักครู่นี้ครับผมศูนย์ครับผม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ winner winner chicken dinner ฮะฟอร์แคสครับผมแล้วแอ็กเซอร์ไปส่ง
ครับผม
บี ที อาร์ หนึ่งน้องผมรักซี่แบ็คไวเดินมากับสโมกหนึ่งลูกครับผมเดินไปข้างหน้าเป็นทีมซีเคทมาเลยแบ็คไวถือเบอร์ริวมาจังหวะนี้ยูไฮบอยเห็นไหมยังไม่เห็นลักซี่น็อกดาวน์อยู่สูยิงฟรีอีสปอร์ตเลยครับ
ดันมาแบ็คบอย โอ้สุดรอรอโฉบจังหวะนี้ดูมุมนี้ผู้ชมครับว่ามุมสูงครับสูงเกินไม่เห็นอะไรเลยแล้วมุมนี้นี่เนียนมาอยู่ไฮน็อกคอนโซลได้ก่อนแล้วแอ็กเซอร์ครับไปเก็บลักซี่ออกเกม
เอาเลยครับยูอุ้ยหน้าโยกไปหนึ่งทีเลยครับจังหวะนี้แล้วมาฟิโอโซโดนน็อกจากกอนเล่ไประเบิดลูกที่ย้อยย้อยโอ้โห
โอ้ ยัง ไม่โดนเดี๋ยวจริงๆครับยูไฮเด็กคนนี้มีของตำรวจครับอยู่ไหน
แม่ โอ้มีของได้ของฮะคนละของกันแล้วยูไฮปั๊มเลือดตามวงมาเดินตามบูโซนแล้วเป็นอัลฟาเซนจบอันดับที่ห้าครับผมแม่ผมแม่นกว่าพี่ดิววะเกมนี้นะผู้ชมครับต้องบอกเลย
ครับผม นะ เล็กครับเก็บเซนต์เซ็กซ่าออกเกมไป โอ้โหคุณนี่นะไม่พักเลยนะแต่มาเอ็กเซอร์ครับปามอยู่นอกวงแล้วอยู่ไฮเน็ตมาลูกนี้เข้าเน้นๆไหม
โอ้ ไม่พักเลย พี่ดิวท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
วงเดิมฮะ
วงเหมือนว่าเป๊ะ
วงเมื่อวาน
โอ้เราดูมุมนี้เอ็กเซอร์ครับเน็ตเน้นๆมาจากการสถานแต่เส้นเป็นดอกกอนโซ่แล้วมุมนี้หลังเปิดเพื่อนเอาด้านหน้าก่อนแล้วดูโดนเนตไปอยู่ไฮขาขาดครับผมหมดเล่น
โอ้โหโดนเน่ครับผมรวยเลยคราวนี้
จริงก็ได้มันโดเนต
อ่ะอุลบาลสุด
เราสุดออกมาแล้วสุดไหลไม่ไหลแล้วว่านใหม่ โอ้ยที่ครับบ้านใหม่ยังนุ้ย
โอ้ นั่นวัดนั่นนั่นวัดนั่นวัด
เออ
แม่จะหลุดจะล่วงกันตัวฉันแล้วระเบิดลูกนี้ผมว่าหวังผลผลอะไร
ครับ ผลหมดผลไม้ผม
ผลบอกทำไมคืออะไรวะ
แล้วดูเอ็กเซอร์คานมาผล้ไม้อะไรเนี่ย
โอ
ก็ดูเขาอยู่ไฮกันนอนใต้ต้นมะม่วงคุณเฟรม
โอ้ระวังเป็นร่างมะม่วงนะตรงนี้
นะฮะ ครับผม
แต่ผมว่าซูดแชมป์ฮะ
คุณลูก ฮะ แชมป์เดือบ้าขนาดนั้นนะครับผู้ชม
แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้นะโนว่าบ้านนี้
เออแล้วดูแล้วดูอัดน้ำกันหนึ่งกระป๋องผู้ชมครับคอแห้งเลยนะ
ใช่ครับผมสี่คนครบครับ
เราแหละ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้ยวันนี้แอ็กเซอร์
เอ็กเซอร์คานมาแล้วดูครับคานตามสไลด์ตามมาแล้วดูสุดรอรับรอรับรอยิงฟรีสปอร์ต แล้วนี่สุดแง้ม
เฮ้ย โอ้โห
แล้วนี่ครับเบลลี่ด็อกแซทอนแล้วจั่วขึ้นมาตามเรียบร้อยครับหายไปสองเอ็กเซอร์
เอาละครับ อยู่ไฮนิ่ง
ยูไฮยูไฮยูไฮพอทีเจไรเฮียทางด้านขวาไรเฮียจริงๆแล้วนี้คอนเลตล็อกเล็กได้แล้วมุมนี้ซิยอสับบูซี่มาปาดมุมข้างจั่วเข้าพุ่มไม้ไม่โดนคน
โอ้จั่วมาบอดครับผมแม่จังหวะนี้เรียบร้อยน็อกไปอีกหนึ่งคนนะเอ็กเซอร์
จั่วพอ โอ้แล้วจั่วเมื่อกี้บอกเลยว่าคิงเข้าจั่วก็บอดนะศูนย์แต้ม
โอ้โห แม่แต่คิงออกจากเกมเป็นคนแรกของเกมนี้ผมแล้วดูฮะยิงขวาแล้วไปซ้ายยิงขวาไปซ้ายตรงนี้ได้ก่อนหนึ่งยูไฮสร้างความเสียหายมากๆครับผม
จริง รถอยู่ให้ปั๊ม ยูไฮบอกก็ขึ้นมายิงศพก็เกิดอาการหลอน ยูไฮปั๊มยายูไฮบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่เรียบร้อย
ไม่ทัน ลาก่อนเหลือไอช็อต
ไอช็อตอยู่ไหนตัดมาไอช็อตปั๊มยาโชว์ครับสิบสามอันครับ
โอ้สิบสามนะสิบสามชิ้นฮะ
สิบสามชิ้นนะแน่นๆนะ
แน่นๆ
แล้วดูคานมาแบ็คไวคานอยู่ยังคานโอ้
โอ้โห
เรียบร้อยกอนโซ่บอกอะไรวะ
ไอ ซี วาย โยนมาฟอร์เซนเข้า ไอ ซี ยู เลยนะ ทูยู
ถูก ตรงครับอุ้ย ภาษาอังกฤษคุณเก่งนี่ใช่
เก่ง
นะแล้วสิจอออกซ้ายมาปาดมุมการเจองูยังหาไม่กล้าเล่นผู้ชมมาแล้วมุมนี้แบ็คไว้ปาดหนึ่งแล้วปาดสองแบ็คไว้ไม่พอแล้วปาดเสริมคอนโซ่ปาดหนึ่งเฮ้ยสุด
โอ้ป่าเจองูงูจก เฮ้ย เฮ้ยบ้านนี้มันขังเหรอบ้านขังโอ้โห
สุดสุด สุดจริงและสุดสุดจริงๆครับเก็บสาม
ผมนึกว่าบ้านนี้บ้านขังฮะ
ทำไมครับสุ่มไก่แล้วไง
ไม่ใช่เมื่อวานโนว่าก็เสียบ้านนี้
อ๋อ
โอ้แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมซูดกลับมาแล้วอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์โลกฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเกมนี้มันเดือดจัดพะโล้เดือดเลยฮะ
วันนี้มัน โอ้ยฮัลโหลเลยครับเนี่ยแล้วตัวหนึ่งเฮ้ย
อุ้ยเอาหน่อยเอาสักหนึ่งคิวไปทีมพิเกตเขาคือตัวแทนจาก Southeast Asia เก็บหนึ่งคิวมา
ครับแล้วปั๊มยาปั๊มยาทันก่อนปั๊มยายากไม่ตายไอ้ช็อตแล้วเหนียวเฮ้ยโดนยิงไปช็อตโมโหโอ้ยเกือบ
ไอช็อตไอช็อต โดนเหนียวโดนเหนียวคืออะไรวะหน้าเพื่อน
โอ้ย
โอ้ซูนี่สปอร์ตคว้าไก่ไปได้ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าซุดเนี่ยทำ
ทุกอย่าง
ที่ใช่ว่าควรจะได้จริงนะเพราะโอกาสเข้าใช่
คือวงมัน โหวงเสิร์ฟฮะ
คุณอย่าลืมว่าบ้านนั้นพาวเวอร์ถ้าตีแตกพาวเวอร์แชมป์
ดูว่า เอ็ม วี พี สอง คิวเท่านั้นครับซียอครับผมสอง คิว สี่หกห้า damage ครับและ Survival Time ครับยี่สิบห้านาทีสิบแปดวินาทีครับ
โอ้แล้วดูครับ damage ที่จ่ายกันนี้ครับเป็นกราฟมาให้ดูนะผู้ชมนะ
อืม
ซุดเนี่ยจ่ายไปพันสองทำสิบ kill ชมครับอันดับสอง
ใครที่ยังไม่ไปดูก็สามารถไปดูได้ในเพจ PUBG Mobile ซี
ใช่
เอส นะครับ
ครับ
อ่ะ โอสภาพพี่ดิว
โอ้ top ห้า player ตอนนี้ผู้ชมครับมีทางฝั่งตัวซุกนะครับห้าสิบ kill ครับ หนึ่งหมื่น damage ที่ทำไปกลมๆคุณผู้ชมฮะ
อืม
อันดับสองเป็นออเดอร์นะครับห้าสิบสาม kill ผู้ชมครับ top damage เก้าพันเจ็ดร้อย นะฮะ
อ่ะพี่ดิว
โนวาเอ็กเควสตอนนี้ครับอันดับหนึ่งของตารางครับบวกมาเจ็ดแต้มนะครับอู้แล้ว โฟร์ เอ็ม บวกศูนย์วิกฤตครับอันดับสามซุดจี้มาที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับบวกมายี่สิบห้าฮะ
อืม
บิดาอันดับสี่ครับบวกมาสิบห้าครับนาวีอันดับห้าบวกมาสองครับอันดับหกเป็น เค พี หรือโคลิน่าพาวเวอร์บวกมาสิบสองครับอันดับเจ็ดเป็น ซีเคมาเลยบวกมาสิบเก้าครับอันดับแปดเป็น ดี เอ บวกมาแปดแล้วดู ซีเคจิน อาร์ คิว Power ครับลุ่งอยู่หน้าสองแล้วฮะ
ใช่ครับผมเซียจินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนนครับอัลฟาเซเว่นหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ อาร์ คิว Athena ครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับผมฟุตบอลลีกครับหนึ่งร้อยหกสิบครับผมแอโร่วูฟครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับพาวเวอร์หนึ่งร้อยยี่สิบครับผม เอ วัน หนึ่งร้อยสิบสามครับอาร์ดับสเลเยอร์หนึ่งร้อยหกครับผม